สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันการแต่งภาพที่แอป Canva นะคะ ก่อนอื่นเลยถ้าสำหรับเพื่อนๆ ถ้าใครยังไม่มีแอปนี้สามารถไปโหลดได้เลยนะคะ ที่ Play Store ค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดเข้ามาแล้วกดแอปเข้าไปได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันการแต่งภาพใช้ในการทำทาสนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ไปเลือกแม่แบบนะคะ แต่ที่เราจะโพสต์ที่ Facebook ก็คือเราก็จะมีขนาดให้เลือกนะคะ ก็คือที่ Facebook หรือ IG ก็ได้ แล้วแต่ที่เราต้องการเลยเราก็มาเลือกแม่แบบนะคะ อย่าไปเลือกที่มีว่าโปรนะคะคำว่าโปรเนี่ย มีค่าใช้จ่าย โอเค ถ้าฟรีนะคะ ก็คือ มันจะไม่มีมงกุฎแบบนี้ แล้วก็ไปเลือกแม่แบบนะคะ ตามที่เราต้องการเลย สมมุติว่าเราจะเลือกแม่แบบตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรากดจิ้มเข้าไปเลยได้เลยจ้ะ ถ้าเราไม่ต้องการข้อความเรากดลบได้นะคะ แตะไปตรงนี้ให้มันขึ้นกรอบแบบนี้เรากดลบไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราสามารถเพิ่มรูปไปได้เลยเราก็จะลองเลือกรูปอันนี้ดูนะคะ ตรงนี้คือเราสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะคะเนี่ยตรงนี้แล้วก็จะเอาให้มันอยู่ในกรอบของเขาพอดีโอเค ก็ได้นะคะ เห็นไหมว่ามันจะมีรูปดาวรูปกระถางต้นไม้แบบนี้มันปิดอยู่ ถ้าเราต้องการที่จะมีรูปดาวรูปกระถางดอกไม้อยู่ เราก็แตะไปตรงนี้ไปที่ตำแหน่งนะคะ เราไปตรงคำว่าด้านหน้าสุด เห็นไหมเขาก็มาอยู่ด้านหน้าเราแล้ว ถ้าไปด้านหลังก็ได้ แต่มันไม่สวย ด้านหน้า เลือกไปด้านหน้าดีกว่าโอเค อันนี้ก็เหมือนกัน ไปที่ตำแหน่งนะคะ ไปที่ด้านหน้าสุด เห็นไหมเขาจะบังโลโก้บริษัทแล้วก็ขยับออกได้ วิธีการก็คือแตะมาตรงนี้ ตรงลูกศร สี่มุมตรงนี้เราสามารถขยับได้นะคะ บนล่างซ้ายขวาตามที่เราต้องการได้เลย ก็เอาประมาณนี้แล้วกัน สามารถขยายให้ใหญ่ได้นะคะ วิธีการก็คือแตะไปตรงรูปดาวแบบนี้ให้มันขึ้น เป็นกรอบแบบนี้แล้วก็ขยายได้ เห็นไหม อันนี้ก็ สวยแล้วนะคะ เห็นไหมคอมด้านบนนะเขาจะมีตรงเนี้ย แถบด้านเนี้ยอยู่นิดนึง วิธีการเราก็ใส่ข้อความเพิ่มเติมไปก็ได้ ไปที่ข้อความตัวทีนี่แหละค่ะ เขาก็มีแม่แบบให้เราเลือก เราก็สามารถไปเลือกที่มัน ฟรีได้นะคะ ก็คือไม่ติดคำว่าโปรนั่นเอง เราก็ไปเลือกดู จะเขียนว่า selection เอาแบบสะท้อนแสง โอเค เอาแบบนี้แล้วกัน มันก็จะใหญ่หน่อย แล้ววิธีการเราก็คือแตะมาตรงนี้ เราเลือกได้เลยว่าเราจะเอาข้อความแบบไหน ถ้าตรงนี้เราไม่ต้องการเราก็กดลบไปได้เลย ส่วนตัวนี้เราก็ เอาแถบบาร์ตรงนี้มาไว้หลังสุดนะคะ แล้วก็กดลบไปได้เลย แล้วเราก็พิมพ์ข้อความไปค่ะที่เราต้องการ ก็จะพิมพ์ว่า selection โอเค เมื่อมันใหญ่ไปใช่ไหม เราก็ ย่อได้ จะย่อแบบนี้หรือไปที่ขนาดฟอนต์ก็ได้ เห็นไหม ให้มันเล็กลงสามารถ เพิ่มหรือว่าลดขนาดได้นะคะ เนี่ย ถ้าไม่ทันนะคะ กด stop แล้วก็ ลองทำตามดู โอเค เห็นไหมสีมันแบบมัน ไม่ตัดกันอะ แล้วก็สามารถเพิ่มข้อความได้ หรือจะไปตรงนี้ก็ได้ ตรงเอฟเฟกต์เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็ไปเลือกได้ อยากจะได้แบบ นูนหรือแบบอะไรที่เราต้องการเลย สมมติว่าเลือกอันนี้แล้วกัน ถ้าสีมันไม่เข้ม แตะไปตรงข้อความให้มันขึ้นแถบแบบนี้นะคะ ไปตรงสีเนี่ยเราสามารถไปเลือกได้ เปลี่ยนสีได้ตามที่เราต้องการ โอเค มันก็จะเริ่มเข้มมาละ สีดำแล้วกัน มันจะได้ตัดกัน แล้วก็ไปไว้ตำแหน่งตามที่เราต้องการ ได้แล้ว สมมุติว่าเพื่อนๆจะเอาแบบนี้ แม่แบบแค่นี้ก็ได้นะคะ กดบันทึกไป รอสักครู่นะคะ คือ Canva เนี่ยเป็นแม่แบบที่แต่งภาพสวยมาก อยากจะให้ลองมาแต่งภาพที่นี่ดูนะคะ ว่าคือมันมีแบบลูกเล่นเยอะ สมมุติว่าเราอยากจะได้พื้นหลังที่เป็นแบบอื่น วิธีการก็คือแตะไปที่ แบ็กกราวด์ เนี่ยนะคะ ถ้าเราต้องการแม่แบบตามนี้เราก็ไปเลือกได้เลย แต่ถ้ามันไม่ถูกใจหรือว่าอะไรแบบนี้ เราสามารถเจาะจงไปได้เลยว่าเราต้องการสีไหน อะไรยังไงนะคะ สมมติว่านุชอยากได้สีฟ้าก็พิมพ์ไปเลยค่ะ สีฟ้า เขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย เราลองเลือกดูนะคะ เห็นไหม ด้านหลังก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ถ้ามันเข้มไป ก็ไม่สวยนะคะ เราก็ไปเลือกอันที่เราต้องการ อันนี้ก็พอได้นะคะ สวยอยู่ มันดูละมุนดี โอเค อันนี้ก็ได้ เพื่อนๆลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ตามที่เราต้องการเลย นี่มันก็จะมืดไปนะ อันนี้เอาโทนแบบเบาๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปปรับใช้ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการแต่งภาพในแอป Canva นะคะ ไม่ได้ยากเลย ทำให้ภาพของเราสวยแล้วก็ดู เขาเรียกอะไร ดูแบบว่าน่าสนใจขึ้นด้วย เราสามารถไปทำทาสก์ได้เลยนะคะ หรือว่าไปแต่งภาพสวัสดีตอนเช้า หรือว่าไปทำภาพตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ไว้นะคะว่าคลิปหน้า EP หน้าเราจะมาทำคลิปแบบแนวไหน จะได้ส่งตรงถึงมือถือเพื่อนๆเลยนะคะ